สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ซัด วงจรอุบาทการเมืองไทย ถ้าอยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล โดนเล่นงาน สังเวยการต่อสู้ โดยเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2565 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจกลางคืนชื่อดัง ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่กรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ นส.3 ก ของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจและบุตรอีก2คน เนื่องจากพบว่าเป็นที่ป่าไม้ถาวร โดยมีรายละเอียดดังนี้ว่า ไม่รู้คุ้มไหม เรื่องที่ดินของคุณแม่ธนาธรที่เป็นปัญหาเมื่อลูกมาเล่นการเมือง ทำให้ถูกขุดคุ้ยจนถูกหาว่าครอบครัวโกงบ้านโกงเมือง ผมเข้าใจดีว่าคุณสมพรถูกกล่าวหาทั้งที่ซื้อที่ดินมาอย่างถูกกฎหมายและสุจริตใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำใจเมื่อเข้าสู่วงจรการเมือง และไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับรัฐบาล ย่อมเป็นที่ถูกจับจ้องไม่ว่าเรื่องใด คุณธนาธรเข้าสู่การเมืองแรกเริ่มด้วยจิตใจที่ต้องการเห็นบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลง แต่กลับต้องแลกด้วยการที่ทั้งน้องทั้งแม่ถูกเล่นงาน รวมทั้งตัวคุณธนาธรเองที่ต้องถูกห้ามเล่นการเมือง จากพรรคอนาคตใหม่กลายเป็นพรรคก้าวไกล จากหัวหน้าพรรคกลายเป็นแค่หัวหน้าคณะ จากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกลายเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา ยังไม่พูดถึงเรื่องเงินทองที่เสียไปกับการเมือง และบรรดาคนหน้าไหว้หลังหลอกที่แปรสภาพจากสสในพรรคใต้สังกัดกลายสภาพเป็นงูเห่า ไม่พอยังมีคดีตามมาอีกเป็นพรวนทั้งตระกูล ความเจ็บปวดนี้เป็นสิ่งที่คุณธนาธรต้องแบกรับไว้แต่เพียงผู้เดียว สังเวยให้กับการต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง คุณธนาธรได้เข้าใจการเมืองไทยว่าไม่ได้เล่นกันแบบตรงไปตรงมา หนทางไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง มันช่างโหดร้าย จนบางครั้งต้องกลับมาทบทวนว่ามันคุ้มหรือกับความหวังดีต่อบ้านเมือง มีเพียงคุณธนาธรเท่านั้นที่จะตอบได้ ผมไม่ได้พูดให้คุณธนาธรท้อแท้แต่อย่างใด แต่ณวันนี้ย่อมได้ลิ้มรสชาติของการเมืองไทยได้เป็นอย่างดีแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่วงจรอุบาทของการเมืองไทย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ก็เพราะวงจรอุบาทแบบนี้นี่แหละ บ้านเมืองถึงต้องการคนแบบคุณธนาธร และไม่ใช่แค่คนเดียว แต่ต้องมีคุณธนาธรอีกเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เพื่อให้วงจรอุบาทแบบนี้หมดไป สู้ๆครับ จะมีคนรวยๆแบบคุณธนาธรสักกี่คน ที่อยากจะเห็นบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เห็นมีแต่เกาะผู้มีอำนาจ หากิน แข่งกันรวย จากภาษีกอบโกย โดยไม่สนใจประชาชน ผมเชื่อว่าครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจฝั่งคุณธนาธรเข้าใจและทราบดีว่าทุกการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเสียสละและการสูญเสีย แต่จะเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังครอบครัวคุณธนาธรเสมอไป ถ้าคุณธนาธรถ้ามีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกอีกครั้ง ผมและครอบครัวผมเทใจเทคะแนนให้ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงและทำลายวงจรอุบาทนี้ให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ไม่ทิ้งอุดมการณ์ ผมขอสนับสนุนคุณธนาธรครับ มันเป็นวงจรอุบาทของการเมือง หรือวงจรยับยั้งความเจริญของบ้านเมืองกันแน่ งามไส้ งานนี้โดนเข้าแล้ว จับกุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล สัญญาณประยุทธ์อยู่ไม่ครบเทอม นายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล คณะกรรมการยุทธศาสตร์การเมืองพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยว่า จากการทำงานในพื้นที่ภาคใต้ พบว่าประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับพรรคเพื่อไทยอย่างอบอุ่นและล้นหลาม ประชาชนต้องการให้พรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาเศรษฐกิจเป็นหลัก ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่มองว่าหลายปีที่ผ่านมา ประชาชนถูกทอดทิ้ง ไร้การเหลียวแลจากรัฐบาล นอกจากนี้การลงพื้นที่พบว่าเสียงสะท้อนจากประชาชนหลายจังหวัดสิ้นหวังกับรัฐบาลชุดปัจจุบัน และต้องการเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว นอกจากนี้เสียงประชาชนส่วนมากอยากให้พรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ เพราะมั่นใจว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยสามารถปฏิบัติได้จริง และจะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นได้อย่างแน่นอน นายวรวัฒน์กล่าวด้วยว่าสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยตั้งเป้าส่งผู้สมัครสสในนามพรรคเพื่อไทยในทุกเขตเลือกตั้ง และเชื่อมั่นว่าด้วยนโยบายและความตั้งใจจริงของพรรคจะโดนใจคนในพื้นที่ รวมทั้งมีสสใหม่พรรคเพื่อไทยในหลายจังหวัดทางภาคใต้อย่างแน่นอน มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่น่าจะอยู่ครบเทอม เพราะพบว่ามีการใช้อำนาจจับกุมแกนนำคนสำคัญของพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลเดียวกันในภาคใต้ ที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจต่อกันในพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน ดังนั้นเชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจต่อกันในรัฐบาล และจะส่งผลให้รัฐบาลล่มได้ตลอดเวลา นายวรวัฒน์กล่าว ในขณะที่ทางด้านของนายพัชระ นาดิพพันธ์ กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า รู้สึกดีใจที่จะได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากทม 50 เขต เพราะไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมา 9 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 56 ซึ่งทำให้กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงและหน้าตาของประเทศไทย ได้เสื่อมถอยลงอย่างมาก ทั้งที่เป็นเมืองระดับโลก แต่กทมไม่ได้มีการพัฒนาเลย เมื่อเทียบกับการเมืองระดับโลกอื่นๆ ขนาดนายอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทมคนปัจจุบัน ที่มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ยังให้คะแนนตัวเองแค่ 5 คะแนน จากคะแนนเต็ม 10 คะแนน แต่ก็ยังจะอยากลงเลือกตั้ง เพื่อทำงานต่อ และเมื่อนายถาวรเสนเนียม แกนนำกปปส.และเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ด้วยกัน ออกมาเชียร์ โดยบอกว่านายอัศวินเคยช่วยเหลือกปปส.มาตลอด แต่นายอัศวินกลับบอกว่าไม่รู้จักกปปส.ทั้งๆที่มีรูปถ่ายกับกปปส.หลายภาพปรากฏอยู่ในโซเชียล ทำให้หลายคนสงสัยว่าตั้งใจจะหลีกเลี่ยงความจริงเพราะเหตุใด และรังเกียจกปปส.ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมโทรมครั้งนี้ขนาดนั้นเลยหรือ ทั้งที่การได้รับการแต่งตั้งมาเป็นผู้ว่ากทมอาจจะเพราะเกี่ยวข้องกับกปปส.แต่แรกก็เป็นได้ เหมือนกับสมาชิกกปปส.คนอื่นๆที่ได้ดิบได้ดีกันในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ซึ่งอดไม่ได้ที่คนจะคิดกันว่าพลเอกประยุทธ์และกปปส.มีความสนิทแนบแน่นกันอย่างมาก จึงนำมาสู่การปฏิวัติ และได้ครองอำนาจมาจะ 8 ปีแล้ว ทำให้สภาวะของประเทศไทย และสภาวะกรุงเทพมหานครต่างก็เสื่อมโทรมลงอย่างมาก นายพัชระกล่าวต่อว่าภาวะความเสื่อมโทรมของกรุงเทพมหานครจะต้องได้รับการแก้ไขแบบยกเครื่องครั้งใหญ่ จะให้คนที่ให้คะแนนตัวเอง 5 เต็ม 10 มาแก้ไขก็คงจะไม่ได้ เหมือนที่พลเอกประยุทธ์พูดเองว่าต้องใช้สติเลือกผู้ว่ากทมอย่าทำผิดซ้ำ เลือกผู้นำที่เหมือนไม่ได้เลือก ความล้มเหลวก็จะเกิดขึ้นในลักษณะที่คล้ายกัน เพราะ 8 ปีที่ผ่านมากทมก็เละเทะไม่แพ้ประเทศไทยเลย ดังนั้นในฐานะคนกรุงเทพคนรุ่นใหม่ และในฐานะคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย จึงอยากเห็นการพัฒนาของกทมอย่างเป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับรัฐบาลใหม่ ที่จะมาจากการเลือกตั้งใหญ่ครั้งใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี